ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบสี่ถึงข้อยี่สิบสองพร้อมคำอธิบาย โครงร่างวงเล็บยี่สิบหกทรงสอนเกี่ยวกับการเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้า บทที่สิบหกข้อสิบสี่ถึงข้อสิบแปด ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบสี่ ฝ่ายพวกฟาริสายเป็นคนรักเงินทองเมื่อได้ยินคำเหล่านั้นแล้วจึงเยาะเย้ยพระองค์ ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบสี่คำอธิบายหนึ่งอธิบายคำว่าเยาะเย้ย แปลตามตรงคือเงยจมูกขึ้น ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบห้าพระองค์ตรัสแก่เขาว่าเจ้าทั้งหลายถือตนเป็นคนชอบธรรมในสายตามนุษย์แต่พระเจ้าทรงทราบใจของเจ้าทั้งหลายด้วยว่าสิ่งที่มีค่าในท่ามกลางมนุษย์นั้นก็เป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนในสายพระเนตรของพระเจ้า ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบห้าคำอธิบายหนึ่งอธิบายคำว่าน่าสะอิดสะเอียน การที่พวกฟาริสายถือว่าตัวเองเป็นผู้ชอบธรรมนั้นเป็นการยกชูตัวเองอย่างเย่อหยิ่งดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนในสายพระเนตรของพระเจ้า ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบหก มีกฎบัญญัติและผู้เผยพระวจนะมาจนถึงโยฮัน ตั้งแต่นั้นมาอาณาจักรของพระเจ้าได้ถูกประกาศออกไปเป็นกิตติคุณและคนทั้งปวงก็แย่งชิงกันเข้าไปด้วยความเข้มแข็ง ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบหกคำอธิบายหนึ่ง กฎบัญญัติและผู้เผยพระวจนะหมายถึงพันธสัญญาเดิม ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบหกคำอธิบายสองอธิบายคำว่ามาจนถึงโยฮันชี้บ่งว่ายุคของกฎบัญญัติได้หันเปลี่ยนมาเป็นยุคของกิตติคุณแล้ว ดูมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อสิบสามคำอธิบายหนึ่ง ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบหกคำอธิบายสามอธิบายคำว่าอาณาจักรของพระเจ้า ดูบทที่สี่ข้อสี่สิบสามคำอธิบายสอง ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบหกคำอธิบายสี่อธิบายคำว่ากิตติคุณ ในที่นี้องค์พระผู้ช่วยได้ประกาศอาณาจักรของพระเจ้าเป็นกิตติคุณให้แก่พวกฟาริสายที่โลภในทรัพย์สมบัติในวงเล็บข้อสิบสี่ เงินทองและราคะตัณหาที่ยั่วเย้าโดยเงินทองได้ขัดขวางไม่ให้พวกเขาได้เข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้า ฉะนั้นถ้อยคำขององค์พระผู้ช่วยในข้อสิบแปดถึงข้อสามสิบเอ็ด จึงจงใจโจมตีสองสิ่งนี้อย่างรุนแรง ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบหกคำอธิบายห้า อธิบายคำว่าแย่งชิง หากพวกฟาริสายต้องการแย่งชิงกันเข้าไปในอาณาจักรของพระเจ้าด้วยความเข้มแข็งเขาก็ควรถ่อมตัวเองลงหนึ่งเล็บเทียบข้อสิบห้าและอย่าขาดจากเงินทองหนึ่งเล็บเทียบข้อสิบสี่ ไม่ใช่หย่าร้างกับภรรยาหนึ่งเล็บเทียบข้อสิบแปดซึ่งก็คือชนะต่อเงินทองและราคะตัณหาที่มีเงินทองเป็นสิ่งยั่วเย้า ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบเจ็ดฟ้าและดินจะล่วงไปก็ง่ายกว่าที่กฎบัญญัติสักขีดหนึ่งจะตกเป็นโมฆะไป ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบเจ็ดคำอธิบายหนึ่ง อธิบายคำว่าสักขีดหนึ่ง หมายถึงสิ่งที่มีลักษณะเหมือนกับเขาเล็กๆที่ยื่นออกมาในตัวอักษรเฮบรายซึ่งใช้ในการแยกแยะตัวอักษรที่แตกต่างกัน ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบเจ็ดคำอธิบายสองอธิบายคำว่าตกเป็นโมฆะไป หรือตกหล่นไป ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบแปดผู้ใดหย่าภรรยาของตนแล้วไปมีภรรยาใหม่ก็คบชู้ และผู้ใดรับหญิงที่สามีได้หย่าแล้วมาเป็นภรรยาของตนก็คบชู้ด้วย ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบแปดคำอธิบายหนึ่งอธิบายคำว่าหย่าภรรยาแปลตามตรงคือปลดปล่อย โครงร่างวงเล็บยี่สิบเจ็ดทรงเตือนสติคนมั่งมี บทที่สิบหกข้อสิบเก้าถึงข้อสามสิบเอ็ด ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบเก้ายังมีเศรษฐีคนหนึ่งนุ่งห่มผ้าสีม่วงและผ้าป่านเนื้อดีกินเลี้ยงรื่นเริงอย่างหรูหราทุกๆวัน ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบเก้าคำอธิบายหนึ่งอธิบายคำว่ามีเศรษฐี เรื่องนี้ไม่ใช่คำอุปมาเพราะมีการอ้างถึงชื่อของอับราฮัมและลาซาโรซึ่งอยู่ในแดนมรณา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่องค์พระผู้ช่วยได้ใช้เป็นคำตอบมาเตือนสติพวกฟาริสายผู้โลภเงินทองและถือว่าตัวเองเป็นผู้ชอบธรรมในวงเล็บข้อสิบสี่ถึงข้อสิบห้า โดยเปิดเผยว่าอนาคตของพวกเขาจะต้องเป็นผลลัพธ์ที่น่าเวทนาเหมือนเศรษฐีคนหนึ่งซึ่งสิ่งนี้เป็นผลมาจากการที่พวกเขาปฏิเสธกิตติคุณขององค์พระผู้ช่วย ลูกาบทที่สิบหกข้อยี่สิบและมีขอทานคนหนึ่งชื่อลาซาโรเป็นฝีทั้งตัวได้ถูกคนทอดทิ้งไว้หน้าประตูบ้านของเศรษฐี ลูกาบทที่สิบหกข้อยี่สิบเอ็ด และเขาใคร่จะได้อิ่มท้องด้วยเศษอาหารที่ตกจากโต๊ะของเศรษฐีนั้น และแม้สุนัขก็มาเลียฝีของเขา ลูกาบทที่สิบหกข้อยี่สิบสองอยู่มาขอทานคนนั้นตายและเหล่าทูตสวรรค์ได้รับเขาไปไว้ที่อ้อมอกของอับราฮัม ฝ่ายเศรษฐีนั้นก็ตายด้วยและถูกฝังไว้ ลูกาบทที่สิบหกข้อยี่สิบสองคำอธิบายหนึ่งอธิบายคำว่าอ้อมอกของอับราฮัม เป็นสำนวนของรับบีชาวเฮบรายมีค่าเท่ากับการอยู่ร่วมกับอับราฮัมที่สวนบรมสุขเกษม ดูสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อสี่คำอธิบายหนึ่ง